อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube ทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ผมจะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณสูตรใหม่ส่งท้าย นะครับ ว่าจะไม่ลงแล้ววันที่ สิบหก วันนี้หวยออกนะครับ ก็ สูตรมันเหลือค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลย ลงปิดท้ายกันด้วยเลขเด่นครบสองตัวบนนะครับ ก็คือเลขห้าตัวเนี้ยมาครบที่สิบหน่วยบนนะครับ บางงวดก็มาครบที่สามตัวบนนะครับ จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ ลงจริงให้คนนี้เป็นคนแรก ฝากพิจารณาด้วยเด้อสมาชิกเด้อเลขเด่นห้าตัวมาครบสิบหน่วยบนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเทียบชนกับชุดสรุปให้ด้วยใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุปนะครับ เย็นนี้ก็รอลุ้นก็แล้วกันนะครับ เย็นนี้เฮงๆเด้อสมาชิกเด้ออ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปกันยังไงฝากช่องด้วยกันแล้วกัน ช่องแอทอนนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปเด้อ อ่ะ มาฟังคำเตือนฮะคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรไหนสมาชิกไม่ชอบ นะครับหรือไม่ชอบชุดสรุป มองผ่านได้เลย นะครับ ผมก็ทำเต็มที่แล้วจนมาถึงวันนี้ วันที่หวยออก สี่โมงเย็นวันนี้ ก็รอลุ้นก็แล้วกันถ้าสูตรชุดสรุปหลุดก็กราบขอโทษขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วย สูตรนี้เป็นสูตรใหม่เลขเด่นห้าตัว นะครับ เลขเด่นห้าตัว นะครับ มาครบ ที่สิบหน่วยบน บางงวดก็มาครบที่ นะครับสามตัวบนนะครับเป็นสูตรใหม่แกะกล่อง ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ งวดที่หนึ่ง ที่ย้อนสูตรให้ผมย้อนสูตรให้ดูเจ็ดงวดครับ งวดที่หนึ่งสูตรได้หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกนะครับ รอบแปด ห้า สอง ก็มาที่สองกับห้า ที่สิบหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง สูตร ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ อ่าพอดอกแปด หก ห้า อ่างวดเนี้ย นะครับงวดนี้มาครบเลย นะครับ มาครบที่สามตัวบน แปดหลักร้อยด้วยแต่ก็เอาเฉพาะสิบหน่วยบนนะครับ ที่ หก ห้า ถูกเป็นงวดที่สอง งวดต่อมางวดที่สาม สูตรได้สอง สาม ห้า หก เจ็ดผลออกสาม ห้า หก อ่า งวดนี้ก็มาครบที่นะครับสิบหน่วยบนแถมหลักร้อยมาด้วยครบสามตัวบนเลย ครับ แต่ก็เอาเฉพาะสิบหน่วยบนครับถูกเป็นงวดที่ สาม งวดที่สี่ นะครับงวดที่สี่ สูตร นะครับเลขเด่นห้าตัวมาครบ สองตัวบนที่สิบหน่วยบนนั่นเอง ได้หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกพอดอกหก สี่ หก อ่า งวดนี้ นะครับก็มาอ่ามันออกเบิ้ลนะครับก็เลยมันก็เลยมาครบนี่ ครับ แถมหลักร้อยด้วยอันนี้ก็แถมหลักร้อยด้วยงวดนี้ ก็เอาเฉพาะสิบหน่วยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่สี่ อืม วันนี้ นะครับ ตอนเช้านี่วุ่นวายจังเลย ตอนสายมาตื่นเต้น พอตกตอนเย็น ขอให้มันถูก ไอ้ขอให้สมาชิกถูกหวยทุกๆคนนะครับ <laughs> เอาตอนงวดที่ห้านะครับสูตรเลขเด่นห้าตัวมาครบที่ สิบหน่วยบนนะครับได้เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผลออกเก้า เจ็ด แปดนะวันนี้ก็มาที่เจ็ดกับแปดนะครับที่สิบหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ ห้าผมย้อนสูตรได้ดูหกงวดเด้อสมาชิกเด้อ ครับ งวดที่หกนะครับ สูตรได้หก ได้เจ็ด ได้เก้า ได้ศูนย์ได้หนึ่งนะครับดอกหก เก้า หกอ่างวดนี้ก็มาครบที่ สามตัวบนฮะเพราะว่า อ่ามันเป็นเลขเบิ้ลนะครับแต่ก็เอาเฉพาะสิบหน่วยบนนะครับออกหก เก้า หกก็ เก้ากับหก นะครับ ที่สิบหน่วยบน แถมหลักร้อยมาด้วย ถูกเป็นงวดที่ หกครับ งวดที่ผ่านมาก็คืองวดที่เจ็ดนะครับที่ผมย้อนสูตรให้ดูเป็นสูตรใหม่ ได้สี่ ได้ห้าได้เจ็ด ได้แปดได้เก้าพอดอกแปด เก้า แปดงวดนี้นะครับก็มาครบ ที่สามตัวบนออกเบิ้ลฮะมาที่ตัวนี้แปด นะครับ แปด เก้า แปด นะครับ แถมหลักร้อยมาด้วยก็เอาเฉพาะสิบหน่วยบนนะครับก็คือเก้า แปดนั่นเอง อ่ะ สูตรใหม่แกะกล่องแจกสูตรฮะ เลขห้าตัวมาครบที่ สิบหน่วยบนนะครับ <coughs> ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดฮะ นะเจ็ดงวด ที่ย้อนสูตรให้ดู งวดที่จะถึงได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูกันนะที่สิบหน่วยบนนะครับเดี๋ยวผมบวกเป็นตัวเลขเลยฮะ ห้าบวกเก้าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกแปดลงท้ายเลขสอง สองบวกเจ็ดลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสี่ลงท้ายเลขสาม สามบวกสองลงท้ายเลขห้า ห้าบวกหกลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่ง หนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ก็ลงท้ายเลขสองครับตำแหน่งแรก สองบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขสาม สามบวกเพิ่มไปสองได้เลขห้า ห้าบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขหก หกบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขเจ็ดอ่างวดนี้ได้สอง สาม ห้า หก เจ็ด มาครบที่สิบหน่วยบนนะบางงวดก็แถมหลักร้อยมาด้วยนะครับสอง สาม ห้า หก เจ็ดอ่านี่ผมจับก่อน สอง สาม ห้า หก เจ็ดนี่ของงวดที่จะถึงนี้ นะครับ สมาชิกท่านไหนนะครับ ชอบ ก็จัดไปได้เลย นะครับ เลขห้าตัวนี้ มาครบที่สิบหน่วยบนนะครับ ตามสูตรนะ งวดที่จะถึงนี้ลงจริงให้งวดแรกนะงวดประจำวันที่สิบหก ทับสิบเอ็ดทับหกแปด อ่าทับหกแปด งวดแรก ใช้จริง ครับ ใช้จริงเป็นงวดแรก นะครับ สอง สาม ห้า หก เจ็ด มาครบที่สิบ หน่วยบนนะครับอ่ะ ทีนี้ ผมจะไปเทียบชนให้เลขห้าตัวนี้ไปเทียบชนชุดสรุปนี่ฮะ ชุดสรุป นะครับ หก เจ็ดอ่ะหก เจ็ดมีนะครับที่สิบหน่วยบน ห้า หกอ่ะก็มีนะครับ หก หนึ่งไม่มีศูนย์ เก้าไม่มีอ่ะสอง เจ็ดมี สอง หนึ่งไม่มีศูนย์ เจ็ดไม่มีศูนย์ ห้าไม่มีอ่ะทีนี้ ถ้าเอาตามที่มันอ่าถ้าสูตรนี้ไม่หลุด นะครับ ผมจะจับเป็นคู่คี่นะครับ ถ้าสูตรนี้ไม่หลุดมันก็จะมี ตัวนี้นะครับห้า หก นะครับผมจะเอาตามสูตรนี้ห้า หก นะห้า หก ศูนย์ ห้าไม่มีศูนย์ ศูนย์ เจ็ดไม่มีศูนย์ สอง หนึ่งไม่มีหนึ่ง สอง เจ็ดอ่านี่อีกตัวหนึ่งก็คือสอง เจ็ดนี่ฮะ ตัวหนึ่งสองเจ็ดที่เน้นให้ นะครับที่มาชนกับสูตรนี้นะครับ อ่ะทีนี้หกหนึ่งก็ไม่มีหนึ่ง หกห้าอ่ะมีหกห้าหกเจ็ดอ่ามีหกเจ็ดแล้วก็ ศูนย์เก้าไม่มีอ่านี่ฮะมีสามชุดนี้ นะครับที่มันไปชนกับสูตรเลขเด่นมาครบสิบหน่วยบนนี้นะครับ ก็คือนี่ฮะหกห้า หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดสอง นี่ฮะอ่ะใครชอบจัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านถ้ามาชนกับเลขวิ่งก็คือจะมี แค่เลขหกตัวเดียว นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ให้การติดตาม อ่ะวันนี้ขอให้สมาชิกท่านสี่โมงเย็นรอลุ้นกันขอให้สมาชิกท่านเฮงๆปังๆขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ